เราจะมากินร้านส้มตำกันนะคะ ร้านส้มตำนมเล็กนะคะ จะบอกว่านัวไหมเรามาดูกัน
นมเล็กนมเต้น
เอ้ยนมเต้นนมเต้น
น้ำส้มนมเต้น
อืม นัว นัวแต่ว่า ความหวานยังได้ <laughs> แล้วทำไมไม่มีส้อมมาให้ล่ะป้า เอาส้อมมาสิเราจะมากินส้มตำกันค่ะ อันนี้ได้เหรอ มาเอาก็เอาวะ อันนี้เป็น อันนี้เขาจะเรียกว่าตำ
โคราชปะ
ไม่ใช่ อันนี้คือตำตำก๋วยเตี๋ยว
น้ำก๋วยเตี๋ยวเรา
เราก็จะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ กินไม่ได้เลย เหมือนไม่ได้สับมาเลยจ้ะ นี่นะคะ ดิฉันก็จะกินตรงนี้ค่ะ ดิฉันลืมตัวไปว่าเคี้ยวไม่ได้ค่ะ โอ้ยเผ็ดมากคงจะได้กินแต่น้ำกับขนมจีน มันเหนียว แต่อร่อยนะ ถือว่าอร่อย กินกับใครหรอ กินกับผู้จัดการร้านค่ะ หันนะ หันหันข้าไปหาตัวเองสิ หันมาทางนี้
ทิชชู่ไม่มี
นี่ นี่ผู้จัดการร้านสวยมาก โอ้ย เผ็ดมาก ที่ช่วยอยู่ในรถขี้เกียจเดิน
ข้างนอกมีหรอ
ฮะ
ข้างนอก
เอามีมีตรงตัวน่ะ เดินไปตรงตัวที่ฉันนั่งน่ะ มี ก็ถือว่าได้นะคะ อร่อยนะ น้ำก็ดำปีเลยแบบ นัวลึก น้ำนัวลึก นัวลึกมาก ชอบ ดิฉันต้องบอกว่าเหมาะกับการกินกับขนมจีนที่สุดค่ะ เพราะว่า เคี้ยวได้ดีมาก ไม่กินข้าวเหนียวแล้วเสียดาย มันเคี้ยวไม่ได้ นี่ดิฉันก็กินกับน้ำนะคะ โอเคค่ะ กินข้าวก่อนค่ะกับส้มตำ อืม อร่อยยืนหนึ่งไปละค่ะ